เนี่ยแหละครับประมาณ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมา อ่ะ
คนเดียวเลย
กรอบวันของครูก็จะอยู่อันนี้นะคะ
จะใส่แคมป์มากางเต็นท์นอนกับผมที่สวนได้เลยนะพี่เนี่ยผมอยู่สวน
ค่ะ นี่เขาปิด ตรงนี้ใช่ไหมคะ
แต่แต่ประมาณวันที่ห้าวันที่ห้า
ค่ะ แล้ว เเขาทำงานเลยนะคะ
ห้า
ก็คือลงมา test ข้างล่างก่อนนะคะ
จะไปช่วยพ่อตาอยู่
แล้วเขาก็ขึ้นไปค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประมาณวันที่
นะคะ แล้วเขาก็ย้อนลงมาค่ะตอนนี้อยู่ประมาณนี้นะคะ
ถ้าวันที่สิบเอ็ดอะถ้าพี่จะมาเรียนคือพี่ต้องแบบเหมือนไพรเวท
เนี่ย อ่ะเดี๋ยวครูจะให้ดูนะทำงานครบเลย
เดี่ยวกับสามคนเลย
ส่วนครูเนี่ยเข้าออเดอร์มายังไงนะคะ
พี่จะหมื่นเดียวก็อ่ะสามกันไปพี่
อ่ะ เมื่อเช้านี้ครูก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ
เพราะว่า private ของผมต้องจี้พี่เลยจี้ทุกอย่างเรื่องวงจรเรื่องนับรอบเรื่องอะไรทุกอย่างพี่เรียนของ
เนี่ย พอเขาปิดปุ๊บนะคะครูก็
วงจรทั้งหมดทุกอย่าง
รอเข้าออเดอร์ เขาปิดมาเสร็จแล้วนะคะ เขาก็ลงมาก่อนใช่ไหมคะ เขาก็มา test กรอบวันอันนี้ค่ะ
อืมพี่ลองดูเพราะว่าถ้า
แต่ครูก็
ถ้าเป็นวันวันศุกร์ที่สิบเอ็ดใช่ไหม
ไม่กล้ากดตรงนี้เหมือนกัน
วัน
รอ confirm นะคะก็มาเข้าตรงนี้นะคะ
วันศุกร์ที่สิบเอ็ดใช่ไหม
สามไม้
อืม
แล้วเขาก็ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปจน ที พี นะคะ
ไม่ไกลพี่
เราเอาที พี เผื่อไว้ค่ะสี่สิบสี่ไม่รอถึงสี่สิบห้านะคะ
ไม่ไกลผมเคยขายมอไซค์ผมก็ไปส่งแถวมหาสารคามอะไรก็ประมาณขับรถก็สามสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้มั้งพี่ประมาณนั้น
เราพอใจกำไรนะคะ อ่ะ พอครูเก็บแล้วนะคะ เนี่ย อีกไม้หนึ่งตอนแรกจะเผื่อไป เผื่อเขาวิ่งหลุดกรอบนะคะ
ครับ
สุดท้ายก็ปิดมือค่ะ นะคะ
ผม
แล้วครูก็กด
ผม
sell ลงมาอีกรอบหนึ่งค่ะเนี่ย
ผมวิบากเหมือนกันครับพี่ขี่วิบากด้วยแล้วก็ขี่ทางเรียบแต่งทางเรียบด้วยครับ
กด sell ลงมาพอเขาไป test กรอบ แนวแนวต้านบนนะคะก็คือกรอบวันเราเนี่ยค่ะฉมังสุดละ
ทางเรียบผมเลิก จะมา ขี่วิบากอยู่กับเพื่อนๆนี่แหละครับ
ครูก็กด sell ลงมาอีก ตอนนี้ก็คือได้ห้าร้อยจุด
สายนครสวรรค์
แล้วเขาก็มา sideway อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ครูก็ยังถือไม้อยู่นะคะ
ตอนนี้ตอนนี้ไปไหนก็ไม่รู้เพราะช่วงเนี้ยผมผมไม่ได้ขี่เลยครับว่าไม่ว่างเลยพี่วันอาทิตย์สอนนักเรียนเนี่ยเสาร์อาทิตย์
เนี่ยค่ะคือหน้าที่ของกรอบวัน อืมเข้าใจไหมคะทุกคนเนี่ยค่ะ เอช วัน ปิดเสร็จปุ๊บใกล้กรอบไหนกรอบนั้นเป็นรับต้านย่อยนะคะเนี่ยที่สี่สิบ
เขาออกไปเที่ยวไม่คนเขาตื่นแม่ฮ่องสอนกันผมก็ไม่ได้ไป ติดนักเรียน
รับต้านย่อย เสร็จแล้วลงมา test ก่อน อ่ะ ก็ใส่ออเดอร์ buy ตรงนี้ขึ้นไปค่ะ buy แล้วก็ไปเก็บตรงนี้นะคะ
ใครนะครับ ป๋า
เก็บตรงนี้แล้วก็กด sell ลงมาใหม่นะคะ
ป๋าหมาย
แล้วเขาก็
ถ้า
sideway อยู่ตรงนี้ค่ะ
ถ้าถ้านครสวรรค์ผมจะพวกจ่าเบนซ์
เนี่ยค่ะจุดทำกำไรของพวกเรากรอบวัน หนึ่งพัน จุดนะคะ แล้วแต่ตลาดเขาให้ถ้าเขามี
พวกจ่าเบนซ์พวกไอแจ็ค
sig เขาก็อาจจะวิ่งทะลุ
พวกกันอยากขับอะไรพวกนี้ครับแบบ
ดูการยืนเนื้อกับหลุดเนื้อเป็นหลักนะคะ
ไอพวกเอนดูโรพวกนั่นนะครับ
ถ้าเขายืนเนื้อที่สี่ห้าเนี่ยเขาแสดงว่าเขาจะขึ้นไปต่ออาจจะเป็นไป test กรอบถัดไปหรือตาม
แต่ผมจะเป็นสายแบบเป็นสายท่องเที่ยวขี่เข้าป่าทางไหนนั่นนั่งไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้โหดครับมัน
sig ที่มันค้างอยู่นะคะหรือว่าถ้าเขา test ลงมาข้างล่างแล้วที่ครูเคยสอนนะคะ
ไปเรื่อยๆชอบอย่างเงี้ยของเด็กๆสนุกกว่า
แสดงว่าเขาหลุดเนื้อที่แนวรับของเรา
ใช่ครับ
สามสิบห้า เขาก็จะวิ่งตาม
แนนครับผมชื่อแนนครับ
พี เอ ลงมาเลยนะคะก็จะดู
ครับ
P
ยังไงพี่ก็แจ้งมาก็ได้ครับผมจะได้ล็อกวันไว้ให้เพราะว่าถ้ามันเป็น
พีเอ อีกทีหนึ่งว่าพีเอ ชุดไหนที่ทำงานนะคะ อันนี้ครูก็ยังมองมันเป็นพีเอ
ถ้ามันเป็นวันศุกร์นะมันเป็นวันทำงานพอดีแต่ไม่เป็นไรครับก็จะผมซ้อมได้
อยู่แต่ว่ามันมา sideway ในกรอบนี้นะคะ ตัว
ถ้าพี่จะมามาส่งได้อยู่
body พี เอก็ยังไม่ได้ถูกทำลาย
เพราะว่าวันกลับวันผมอาจจะเปิดวันที่สิบสามแต่ถ้าวันที่สิบสามยังไม่มีนักเรียนแจ้งมาผมก็
ตอนนี้ก็คืออยู่ในวงจร sideway เราแค่เทรดกรอบวัน นะคะก็กำไรแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
จบให้พี่เลยเพราะว่าพี่มาเดี่ยวๆก็รับนักเรียนแหละผมก็อยู่ที่สวน
อ่ะและครูก็จะมีเรื่องขำนะคะสำหรับคนเก็บกรอบอย่างเรานะคะ
ผมแบบ
ก็กำไรกันไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนเห็นไหมคะไปกลับนะคะ
ก็เลยมาอยู่ที่สวนกันอย่างเงี้ย
ส่วนสายถือยาวค่ะ
เข้าบ้านหรอกแต่เวลาไปก็ไปที่บ้านผมเพราะว่าที่นู่นมันมีพวกพวกสลัด
อันนี้ค่ะโค้ชแนนนะคะครูแนนนะคะ อ่ะใส่ sell ลงมาค้างตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
แต่ก็อยากอยากจะเรียนที่สวน
แล้วไม่ยอมเก็บค่ะ
ก็เรียนกันนะครับที่ได้ไหม
แล้วไม่ยอมเติมไม้กรอบวันนะคะ สุดท้ายค่ะ ชนหน้าทุนโดนเอส
สนุกก็ให้ฟรีๆแล้วครับ
แอลค่ะ เป็นไงคะ สายถือยาว
ยินดียินดีที่เราพูดเขาระบบ
ไม้ดีดหัวแตกโบ๊ะเลยค่ะเพราะฉะนั้นเล่นตามหน้างานนะคะ
ไม่มีอะไรซับซ้อน
นักเรียนจ๋าหน้างานสำคัญที่สุดค่ะ
วงจร วงจรแต่ละวงจร
อย่าถือยาวจนปล่อยให้เขามา
วงจร
โดน เอส แอล แล้วนะคะ
โอเค